บิลสื่อเจ้าดังของเยอรมันรายงานว่าลิเวอร์พูลมีภาษีดีกว่าสโมสรอื่นร่วมลีกที่จะคว้า JonathanTah กองหลังของเลเวอร์คูเซ่นร่วมทีม เซนเตอร์ทีมชาติเยอรมันกลายเป็นนักเตะที่บรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกต้องการตัวจากสัญญาที่จะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวออกมายืนยันเองว่าไม่ต้องการที่จะต่อสัญญาใหม่กับทีมห้างขายยาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี สเปอร์ และหงส์แดง รวมถึงยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาต่างแสดงความสนใจว่าต้องการคว้าตัวทาไปร่วมทีม จากรายงานของสื่อเมืองเบียร์ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งเหนือทีมอื่น ที่จะชนะใจแข้งวัย ยี่สิบแปด ปี ในขณะที่ตัวทาเองก็อยากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นกัน โดยมีข้อแม้ว่าต้องอยู่กับทีมที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้น สำหรับทาย้ายจากฮัมบูร์กมาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ลงสนามให้ทีมไปแล้ว สามร้อยห้าสิบเจ็ด เกม พร้อมประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลที่แล้วด้วยการไม่แพ้ใครตลอดทั้งซีซั่น รวมถึงแชมป์เดเบโพคาและแชมป์เดเบซูเปอร์คัพเมื่อเดือนที่แล้วด้วย